สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระอาจารย์พระมหาดรสมชัยฐานวุฒโธ ท่านผู้ชมคะ เมื่อครั้งที่แล้วเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเพื่อนบ้านอาเซียนไป 4 ประเทศก็คือสิงคโปร์เมียนมาลาวและกัมพูชานะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรามีทั้งหมด 9 ประเทศ วันนี้เราก็เลยมาพูดคุยกันอีก 3 ประเทศค่ะ คือเวียดนาม ฟิลิปปินส์และมาเลเซียค่ะ ส่วนอินโดนีเซียและบรูไนเราจะยกยอดไว้ตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเวียดนามกันก่อนเลยค่ะ ว่ามีความเป็นมายังไงคะเวียดนามนะคะ
ครับประเทศเวียดนามนี่ต้องถือว่าเป็นประเทศที่คนรู้จักไปทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
เผลอๆจะรู้จักมากกว่าเมืองไทยอีกนะฮะ
แต่ในเชิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับเขาก็ต้องถือว่าประเทศเวียดนามเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะนะฮะเรียกว่าเป็นประเทศที่บาดเจ็บมานะฮะคือผ่านอะไรมาเยอะมากคนของเขาก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนนะฮะแต่อาจจะไม่นิ่มนวลเหมือนคนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนเวียดนามที่เป็นเพื่อนๆกันเนี่ยเขามองตัวเองยังไงเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าประเทศของเขานี่ไม่ค่อยนิ่มนวลนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะฮะแต่เราเนี่ยมองเวียดนามเรามองว่าเขาเป็นคนอดทนนะฮะแล้วก็อยากจะได้อะไรนี่ทำจนถึงที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเป็นประเทศที่ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเจริญนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่
ค่ะ
จะเป็นหนึ่งในประเทศสำคัญของอาเซียนเลยนะครับ
ค่ะ
ในด้านภูมิประเทศของเวียดนามนะครับเขามีความโดดเด่นมากเพราะว่าเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีชายฝั่งยาวที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเขามีโอกาสตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกตะวันออกของทางอาเซียนเราเนี่ยนะครับก็เวียดนามเนี่ยถือเป็นประเทศที่เป็นท่าเรือน้ำลึกของระเบียงเศรษฐกิจอาเซียนนะครับทางด้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
East West Economic Corridor นะครับ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าแถวแถวดานังเนี่ยก็จะเริ่มมีการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกนะครับ แล้วก็ทางฝั่ง ตะวันตกก็จะเป็นพม่าใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ลงทุนไปแล้วนะฮะใช้เงินกู้ลงทุนไปแล้วสร้างท่าเรือน้ำลึกขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าไทยได้เปรียบตรงไหนไทยได้เปรียบตรงที่ว่าช่วงที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
แนวของเศรษฐกิจเนี่ยยาวสุด
ใช่ เราเป็น ทางเชื่อม
ใช่ตั้งแต่สุวรรณเขตมาใช่ไหมครับมาเข้ามาทางไทยเนี่ยผ่านขอนแก่นผ่านพิษณุโลกเนี่ยยาวไปจนทะลุพม่าเลยนะครับไทยนี่จะยาวสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้อีกหลายอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราเชื่อมจากเหนือลงใต้ด้วยไม่ใช่ตะวันออกตะวันตกอย่างเดียวค่ะ
ใช่ครับ ใช่แล้วนะครับผม
ค่ะมาพูดกันถึงเวียดนามต่อดีกว่าค่ะ
ครับก็เวียดนามเองนะฮะ ประวัติศาสตร์เขานี่ยาวมากเพราะว่า จากหลักฐานทางโบราณคดีก็พบตั้ง 500,000 ปีนะครับหมายถึงว่ามีคนตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ประวัติศาสตร์ร่วมสมัยคือประวัติศาสตร์ยุคใหม่เนี่ยของเขาเองเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาเคยถูกจีนเนี่ยฮะเข้าไปรุกรานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีบาดแผลแห่งประวัติศาสตร์อันที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะกับ
ใช่
เรื่องของที่ว่าตอนที่ถูกจีนรุกรานเนี่ย
ค่ะ
ต่อมาเขาก็ถูกฝรั่งเศสเข้ามายึดครองด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของช่วงที่ประเทศถูกแบ่งเป็น2ความเชื่อนะครับ
ใช่ค่ะ
ในยุคที่สังคมนิยมกำลังแผ่ขยายอำนาจหรือว่าความเชื่อของตัวเองเนี่ยเวียดนามก็ได้ถูกแตกแยกเป็น2ประเทศนะครับคือเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็มีการรบกันตลอดทั้งๆที่ไปเจรจากันแล้วนะฮะตกลงแบ่งแยกดินแดนกันเรียบร้อยนะฮะฝั่งหนึ่งเป็นประชาธิปไตยอีกฝั่งหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยแต่ก็ไม่วายรบกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะฮะโดยความช่วยเหลือของรัสเซียเนี่ยเรียกว่าทางเวียดนามเหนือนี่เข้ามาหรือเวียดกงนี่นะครับเรียกว่าเข้ามาทำสงครามกับเวียดนามใต้จนตอนนั้นก็เกือบจะแพ้เลยนะจนกระทั่งอเมริกาต้อง เรียกว่าเอื้อมมือเข้ามา เรียกว่ากลายเป็นสงครามที่ทำให้เกิดความเรียกว่าความเสียหน้า
ความอับอาย
ครับของอเมริกาเลยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวียดนามใต้ก็แพ้แล้วก็เวียดนามก็กลายเป็นคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือประวัติคร่าวๆของเขานะฮะ
แล้วตอนนี้เมืองหลวงเขาอยู่ที่เมืองอะไรคะ
เมืองหลวงตั้งอยู่ที่เมืองฮานอยนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะมาถึงบทบาทของเวียดนามต่ออาเซียนค่ะ
ครับ เวียดนามเองนี่นะฮะก็เข้าอาเซียนช้าสาเหตุสำคัญก็คือการที่เขาเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
นโยบายของอาเซียนเองเนี่ยค้านในเรื่องของระบอบสังคมนิยมหรือว่าระบอบคอมมิวนิสต์นะครับเขาเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนในวันที่ 28 กรกฎาคม 1995 นะครับ
ค่ะ
โดยที่การเข้ามาของเขาเองเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับในการที่จะต้องเปิดระบบต่างๆคือระบอบสังคมนิยมนี่บางครั้งก็เป็นเรื่องของการปิด
ค่ะ
ในหลายๆด้านใช่ไหมฮะเขาก็ปรับตัวนะครับเพื่อที่จะแข่งขันนะฮะยอมที่จะปรับตัวทุกอย่างซึ่งชาติสมาชิกเนี่ยก็ให้ความสนใจการลงทุนในเวียดนามนะฮะ
ค่ะ เขามีจุดเด่นอะไรเหรอคะที่น่าสนใจ
จุดเด่นก็คือค่าแรงถูกนะครับแล้วก็อันที่2คือชายฝั่งทะเลที่ยาวเนี่ยส่งผลให้การขนส่งสินค้านี่สะดวก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เอื้อต่อการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับแล้วถ้าดูจากตัวเลขการเติบโตต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตที่สูง
ค่ะจำนวนประชากรของเวียดนามปัจจุบันมีเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันนี้เวียดนามมีประชากร 89.57 ล้านคนนะครับ
ค่ะ
ประเทศเวียดนามเองไม่มีศาสนาประจำชาติที่ประกาศไว้นะฮะแต่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนับถือพุทธศาสนานิกายมหายานครับ
ค่ะ ได้อิทธิพลมาจากจีน
ใช่ครับดัชนีการพัฒนามนุษย์ของเวียดนามเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับประเทศไทยนะครับคือระดับประมาณ100 กว่าๆ
ค่ะ ค่ะ ประมาณ 100ค่ะจาก 187 ประเทศ
ครับ ใช่ใช่แล้วก็อายุเฉลี่ยของคนเวียดนามอยู่ที่ 75 ปีนะครับอัตราการศึกษาเฉลี่ยต่ำนะฮะคือประมาณ 5.5 ต่อปีครับ 5.5 ปีครับ
ค่ะ แล้วภาษาที่ใช้ล่ะคะ
ภาษาเวียดนามเนี่ยเป็นภาษาประจำชาติแล้วก็เป็นภาษาราชการครับ
ค่ะขยายความเรื่องระบอบการปกครองนิดนึงค่ะ
ครับก็ปัจจุบันนี้พรรคคอมมิวนิสต์มีอำนาจสูงสุดพรรคเดียวนะครับเพราะว่าเป็นการปกครองระบอบสังคมนิยมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศครับแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาลนะครับแล้วก็ทั้งประธานาธิบดีแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยดำรงตำแหน่งวาระ4 ปีนะครับ
ค่ะแล้วในแง่เศรษฐกิจล่ะคะคุณหมอมีมุมมองยังไงคะ
เวียดนามถือว่าเป็นประเทศที่มีการขยายตัวในทางเศรษฐกิจทุกภาคนะฮะทั้งเรื่องของการเกษตรเรื่องของอุตสาหกรรมในขณะที่ภาคบริการเองก็มีอัตราที่สูงสุดอยู่นะครับเวียดนามนี่นะฮะยังเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางทรัพยากรธรรมชาตินะครับเนื่องจากภูมิประเทศเนี่ย
ค่ะ อ๋อคือเขายาวมาใช่
ยาวเพราะฉะนั้นก็เลยมีลักษณะที่แตกต่างหลายอย่างนะครับ
แล้วได้ข่าวว่ามีน้ำมันดิบเยอะด้วย
ในเอเชียแปซิฟิกเองเนี่ยเขาถือเป็นประเทศที่มีน้ำมันดิบอันดับ2เลยนะครับ
ค่ะ ในด้านภูมิอากาศล่ะคะประเทศที่มีชายฝั่งยาวขนาดนี้ภูมิอากาศเป็นยังไงคะ
ครับก็เลยมีภูมิอากาศแตกต่างกันนะฮะคือทางภาคเหนือจะมี4ฤดูนะฮะคือใบไม้ผลิ
ค่ะ
ในช่วงมีนาถึงเมษาใบฤดูร้อนช่วงพฤษภาถึงสิงหานะครับใบไม้ร่วงช่วงกันยาถึงพฤศจิกาและฤดูหนาวช่วงธันวาถึงกุมภานะครับส่วนภาคใต้มีแค่2ฤดู
ค่ะ
คือฤดูฝนพฤษภาถึงพฤศจิกาแล้วก็ฤดูแล้งพฤศจิกาถึงเมษานะครับ
อืมภาคใต้จะคล้ายเมืองไทยมากกว่า
ใช่ครับโดยที่ทางเหนือเนี่ยอากาศจะเย็นกว่าทางใต้นะฮะ
นะคะ น่าจะคล้ายๆเมืองจีนหรือเปล่าคะอากาศทางเหนือ
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับเวียดนามทางเหนือเนี่ยก็มีหิมะด้วยนะฮะอุณหภูมิต่ำถึง0
ค่ะ
องศาด้วยนะครับ
ค่ะมาถึงเรื่องสัญลักษณ์ประจำชาติค่ะดอกไม้และสัตว์ประจำชาติเป็นอะไรคะ
ครับเนื่องจากเวียดนามเองปลูกข้าวเป็นพืชหลักนะฮะ และปัจจุบันเองก็ส่งออกข้าวเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นควายนะฮะหรือ
ค่ะ
water buffalo เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติครับเป็นสัตว์ประจำชาติ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ยังมีอย่างอื่นนะเช่นเสือโคร่งแล้วก็มังกรอันนี้ก็ถือเป็นสัตว์ประจำชาติด้วยฮะคือมี
โอ้มีตั้งสามค่ะ
สามชนิดเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนดอกไม้นี่มีดอกบัวหลวงสีชมพูนะครับ
อืมดีจังเลย
ค่ะ
สื่อถึงพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วอันนี้เป็นมาจากการโหวตของประชาชนด้วยนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ทางการตั้งเอง
ครับก็เป็นการโหวต
ขนาดเขาเป็นคอมมิวนิสต์นะ
มี
นะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วในเรื่องสกุลเงินล่ะคะคุณหมอ
ก็ใช้สกุลเงินดองนะครับตอนนี้ก็ใกล้เคียงกับบาทเรานี่แหละครับ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับ
มาถึงเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้คืออะไรที่ควรทำและไม่ควรทำในเวียดนาม
อืม โอ้ อันนี้ในบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำเป็นปกติในบ้านเรากลับกลายเป็นเรื่องไม่ดีในเวียดนามนะครับ
เช่น
อย่างเช่นระหว่างที่ประชุมเนี่ยเราไม่ควรจะทานของว่างหรือเครื่องดื่มถือเป็นการเสียมาร้ยาทเวียดนามไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพสถานที่ราชการนะฮะแล้วก็อาคารรัฐบาลด้วยนะครับ
โอ ค่ะ อืม
แล้วก็การพูดเรื่องศึกสงครามเนี่ยโดยเฉพาะ กับชาวเวียดนามนี่คือเป็นเรื่องที่ผิดมารยาทด้วยนะครับ
ค่ะนะคะ
แล้วก็ในการติดต่อกับธุรกิจของชาวเวียดนามนะครับไม่ควรใส่เครื่องประดับเยอะไปเพราะว่าเขาถือว่าเป็นการกระทำที่หยาบคาย
โอ้ตายแล้วเรื่องนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าคนไทยบางครั้งเราก็นึกว่าเราต้องแต่งตัวดูดีเพื่อให้เขาประทับใจแต่อาจจะไม่ใช่ในทุกกรณีนะคะ
ครับ ครับ
มาถึงประเทศที่สองค่ะคุณหมอคะฟิลิปปินส์ค่ะ
ครับ ครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศหมู่เกาะใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ค่อนข้างจะห่างไกลประชาคมอาเซียนค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศของอาเซียนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจุดเด่นของเขามีครับคือเรื่องที่เขา พูดภาษาอังกฤษประเทศของเขาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ ใช
ได้ค่อนข้างจะอัตราการพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างสูงนะครับ
่ คือสื่อสารกับชาวโลกเขาง่ายนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเคยเป็นอาณานิคมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับฟิลิปปินส์เองนะฮะเป็นประเทศหมู่เกาะครับอยู่ตรงมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีชนเผ่าเยอะนะครับเป็นร้อยร้อยชนเผ่าเลยตัวประเทศฟิลิปปินส์เองปัจจุบันก็มีเกาะแก่งเกาะเยอะเลยนะครับแล้วก็เคยตกเป็นอาณานิคมของสเปนนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาก่อนที่จะได้เอกราชเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมมิน่าสถาปัตยกรรมเขาไม่เหมือนที่อื่นนะคะมีลักษณะผสมผสานเยอะเลย
ใช่ครับ
ค่ะมาถึงชื่อค่ะชื่อฟิลิปปินส์เนี่ยดูไม่เป็นเอเชียเลยดูเป็นฝรั่ง
อ๋อครับประเทศฟิลิปปินส์เองเนี่ย ตั้งชื่อครับทีหลังฮะตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าชายฟิลิปโอรสของเจ้าชายชาร์ลที่5แห่งสเปนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคือเขาเคยตกเป็นอาณานิคมของสเปนมาก่อนนะฮะแล้วก็ตั้ง่ชื่อ
ใช
ตามชื่อเจ้าชายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เมืองหลวงยังเป็นเมืองมะนิลานะครับ
ที่เดิม
อ่าครับผม
ค่ะ ในแง่ธงชาติก็ดูจากจอนะคะว่าธงชาติฟิลิปปินส์เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไร
ครับ
ส่วนบทบาทต่ออาเซียนล่ะคะฟิลิปปินส์มียังไงบ้างคะ
เนื่องจากว่าแรงงานเขามีเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิลิปปินส์ต้องถือเป็นประเทศส่งออกแรงงานอันดับหนึ่งของอาเซียนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พยาบาลนี่มาทำงานในประเทศไทยกันเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แรงงานด้านต่างๆเนี่ย แม่บ้านต่างๆเนี่ยไปหมดเลยนะฮะมาเลเซียทั่วทั้งประเทศอาเซียนเลยนะครับขอต้องใช้คนฟิลิปปินส์เยอะมาก
คือเรียกว่ารายได้ของเขามาจากภาษีจากแรงงานนั่นเองใช่ไหมคะพอส่งเงินกลับก็ได้รายได้
ใช่ใช่โดย ใช่โดยเฉพาะประเทศที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับครับ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะฟิลิปปินส์ยังเป็นอีกหนึ่งชาติที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งอาเซียนด้วยค่ะสำหรับประเทศนี้มีประชากรเท่าไหร่ต้องเรียนถามคุณหมอค่ะ
ครับตอนนี้ฟิลิปปินส์มีประชากร 101.8 ล้านคนนะครับ
โอ้เยอะกว่าประเทศไทยอีกนะคะ
เยอะครับก็เป็นเมืองที่มีเกาะเยอะนะฮะแล้วก็มีประชากรเยอะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเขานับถือศาสนาอะไรกันบ้างล่ะคะ
83% นับถือศาสนาคริสต์นะครับแล้วก็มีอิสลามร้อยละ5นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ในแง่ของการพัฒนามนุษย์เนี่ยอยู่อันดับที่ 112 นะครับจาก 187 ประเทศ อายุเฉลี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะก็คือ
ค่ะ
68.7 ปี การศึกษาเฉลี่ยกลับค่อนข้างสูงนะฮะสูงกว่า
อืมก็เป็น
หลายๆประเทศในแถบนี้ด้วยนะครับ
เขาเป็นเมืองการศึกษานะคะ
ใช่นะฮะก็คือ
เพราะว่านักศึกษาต่างชาติเนี่ยไปศึกษาเยอะ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอิทธิพลจากประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะฮะ
ค่ะ
โดยที่ปัจจุบันนี้การศึกษาเฉลี่ยอยู่ที่ 8.9 ปีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงที่สุดนะครับ ก็คือมีชนเผ่ากว่า100ชนเผ่ากระจายกันอยู่ และแต่ละเผ่าก็มีภาษาพูดเป็นของตัวเองนะครับ
แล้วเขาจะใช้ภาษาอะไรเป็นหลักอะคะ
ใช้2ภาษานะครับโดยใช้1ภาษาอังกฤษนะเพราะใครๆก็พูดได้
ค่ะ
และอันที่2ก็คือภาษาฟิลิปปิโนหรือว่าภาษาตากาล็อกนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในแง่ของการปกครองใช้ระบอบอะไรคะ
ฟิลิปปินส์เป็นประชาธิปไตยนะครับ เป็นแบบสาธารณรัฐนะฮะ
ค่ะ
มีประธานาธิบดีเป็นประมุข แล้วก็เป็นหัวหน้าผู้บริหารด้วยนะครับ
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งคราวละ6ปีนะฮะ และต้องไม่เกิน1วาระ
อ๋ออยู่ได้สมัยเดียว
ครับ
ค่ะ
มีสมาชิกวุฒิสภาเพียง 24 คนนะครับ
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งวาระ 6 ปี ทั้งหมดมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนครับ
ค่ะขอมุมมองด้านเศรษฐกิจบ้างค่ะ
ปัจจุบันนี้นะฮะอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์เนี่ย สูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเงินโอนจากแรงงานสัดส่วนใหญ่ที่สุดก็มาจากภาคบริการนะครับ
ค่ะ
เช่น กิจการค้าปลีกค้าส่ง การท่องเที่ยว การโรงแรม
ค่ะ
การขนส่งนะครับ รองลงมาก็เป็นภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคการเกษตรนะครับ
ค่ะในเรื่องภูมิอากาศล่ะคะ
ฟิลิปปินส์อยู่ในภูมิอากาศร้อนชื้นแบบมรสุมนะฮะ
ค่ะ
โดยมี 3 ฤดูครับ คือฤดูร้อนเนี่ยเริ่มมีนาจนถึงพฤษภาครับ
ค่ะ
ส่วนฤดูฝนเนี่ยไปเริ่มเอามิถุนาจนถึงตุลาคมนะครับ แล้วก็ฤดูหนาวจะอยู่ที่
ค่ะ
พฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นประเทศที่อยู่แปซิฟิกนะครับ
ไป
เป็นชายฝั่งแปซิฟิกเลยเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกๆฤดูของฟิลิปปินส์จะมีมรสุมนะครับ แล้วก็มีอากาศที่แปรปรวนอยู่ค่อนข้างเรียกว่าตลอดปี
ค่ะส่วนสัตว์และดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของชาติล่ะคะ
ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยปลูกข้าวเป็นหลักนะฮะทางด้านเกษตรกรรมเนี่ยนะครับแบบเดียวกับไทย เพราะฉะนั้นควายเนี่ยก็เลยเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของฟิลิปปินส์นะฮะ
เหมือนเวียดนามเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
โดยที่ฟิลิปปินส์เรียกควายว่าคาราบาวนะฮะ
อ๋อเป็นที่มาของคำว่าคาราบาวในเมืองไทยด้วยค่ะ
คาราบาว นะครับใช่ครับ ควายที่ฟิลิปปินส์ยังใช้เป็นพาหนะด้วยนะฮะใช้ขนของได้
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็เนื้อก็ทานได้ด้วยนะ
โอ้สารพัดประโยชน์จริงๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะส่วนดอกไม้ล่ะคะ
ฟิลิปปินส์เลือกดอกมะลิครับเป็นดอกไม้ประจำชาติตั้งแต่คริสตศักราช 1934 นะครับส่วนสกุลเงินนี่อยู่เขาเรียกว่าสกุลเปโซนะครับฟิลิปปินส์เปโซนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรื่องที่เราควรทำและไม่ควรทำในฟิลิปปินส์มีอะไรบ้างคะ
คนฟิลิปปินส์ก็ไม่ควรจะไปชี้นิ้วนะก็ใช้วิธีคว่ำมือและกวักมือเอานะฮะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ผู้ชายนี่เรียกนำหน้าชื่อด้วยครับว่า
ค่ะ
Sir นะฮะ
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงก็เรียกนำหน้าชื่อว่า Miss นะฮะ
ค่ะนะคะแล้วเห็นบอกว่าคำว่าโอเคโอเคอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าโอเคในฟิลิปปินส์เหรอคะ
ที่ฟิลิปปินส์ถือว่าสตังค์ครับ
อ๋อเหรอคะ
ถือว่าเงิน
แล้วถ้าเราจะบอกโอเคเราต้องทำยังไงล่ะคะ
โอเคต้องชี้ต้องทำเหมือนกดไลค์
อ๋ออย่างนี้โอเค
นี่ โอเค
โอเคค่ะ
ครับ
งั้นเราโอเคมาต่อที่ประเทศที่3เลยค่ะมาเลเซียค่ะ
ครับนะครับประเทศมาเลเซียก็ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ใกล้เรามากเลยนะฮะมีชายแดนทางใต้นี่ติดกับเรา
ค่ะ ต่อกันเลยค่ะ
ใช่ติดต่อกันเลยมาเลเซียเองเป็นประเทศที่มีความหลากหลายนะฮะเพราะว่ามีคนหลายเชื้อชาติอยู่ที่นั่นครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีความหลากหลายทาง ชีวภาพด้วยนะฮะ
อ๋อทางภูมิศาสตร์ทาง ทรัพยากรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ามีป่าดงดิบด้วยนะฮะในภูมิภาคของมาเลเซียเองนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ มาถึงความเป็นมาของมาเลเซียบ้างดีกว่าค่ะ
ในด้านของภูมิประเทศแล้วนี่นะครับ บริเวณที่เป็นมาเลเซียเนี่ยถือว่าเป็นจุดพักเรือ ของชาติตะวันตกนะครับในสมัยที่มีการค้าขายกันนะฮะโดยใช้โดยทางเรือนะครับปัจจุบันนี้เองก็ต้องถือว่า
ค่ะ
บริเวณมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นทางผ่านนะฮะโดยเฉพาะยิ่งการผ่านทางช่องแคบมะละกาเนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะไปเอาเครื่องเทศจากอินเดียไปส่งออกไปทางด้านตอนตกทางด้านชาติตะวันตกนี่นะครับโดยที่เมื่อก่อนนี้เนี่ยนะฮะแถวนี้เขาเรียกว่ารัฐมะละกานะฮะแถวนี้ก็เรียกว่าส่วนที่มีความเจริญค่อนข้างเยอะนะฮะในประวัติศาสตร์เนี่ยเพราะว่าเป็นทางผ่าน
ทางค่ะ อ๋อค่ะ ใช่ใครผ่านมาก็นำความเจริญนำอารยธรรมมาสู่ด้วยนะคะ
ของเรือ ใช่และก็เป็นเหตุสนใจของประเทศตะวันตกนะครับเนื่องจากว่าถ้าใครยึดครองได้ก่อนเนี่ยก็จะมีอิทธิพลนะฮะ
โอ้ อย่างนี้เขาก็แย่งมาตีเป็นเมืองขึ้นสิคะ
ใช่เขาก็เปลี่ยนถูกเปลี่ยนมือมาบ่อยนะครับ
มีประเทศอะไรบ้างคะ
เริ่มแรกเนี่ยพอโปรตุเกสมาโปรตุเกสก็ยึดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วต่อมาก็ กลายเป็นเมืองขึ้นของฮอลันดา ก็คือฮอลแลนด์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อมาก็กลายเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับในช่วงที่อังกฤษเนี่ยยึดครองแหลมมาลายูทั้งหมด
แล้วช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2อะค่ะ
ในช่วงสงครามโลกญี่ปุ่นก็ไล่อังกฤษไปเลยนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นก็ยึดมาลายูทั้งหมดเหมือนกัน
ค่ะ แล้วเขาได้รับเอกราชเมื่อไหร่ล่ะคะ
จริงๆคือหลังสงครามเนื่องจากญี่ปุ่นแพ้สงครามใช่ไหมอังกฤษก็เลยเข้ามาปกครองใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งมีการแยกตัวออกมาแล้วก็ได้รับเอกราชในปี 1957 นะฮะแล้วก็คือตั้งเป็นสหพันธ์มาลายานะครับ
อ๋อค่ะปัจจุบันเมืองหลวงอยู่ที่
เมืองหลวงอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ
ค่ะสำหรับเรื่องบทบาทต่ออาเซียนมาเลเซียถือเป็นประเทศสำคัญประเทศหนึ่งแต่สำคัญอย่างไรต้องเรียนถามคุณหมอค่ะ
ครับมาเลเซียเองนี่นะฮะต้องถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งอาเซียนแบบเดียวกับเมืองไทยนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นประเทศที่ให้ความสำคัญต่อการรวมตัวกันมากๆเลยนะฮะเนื่องจากมาเลเซียเองนี่นะครับไม่ต้องการที่จะพึ่งพาประเทศไกลๆฮะคือต่างชาติมากแล้วก็ต้องการที่จะมีอำนาจหรือมีอะไรในการต่อรองนะฮะ จุดแข็งของมาเลเซียก็คือการเมืองที่มีเสถียรภาพนะครับแล้วประชากรส่วนใหญ่เนี่ยสื่อสารภาษาอังกฤษได้
ค่ะ อืม
เนื่องจากการที่เขาเองตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมานานนะครับเพราะฉะนั้นภาษาในทางติดต่อเจรจาสื่อสารกันก็เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักและปัจจุบันนี้เนื่องจากว่ามาเลเซียเองเนี่ยมีสัดส่วนของคนที่แตกต่างกันเนี่ยชัดเจนเนี่ยเป็น
ค่ะ
2-3 กลุ่มนะฮะพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นคนมาเลซึ่งใช้ภาษามาเลกับคนจีนซึ่งใช้ภาษาจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยมีภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่เรียกว่าใครๆก็พูดได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ต้องเป็นภาษากลางแล้วค่ะ
ใช่ครับครับแล้วก็เขาเองมีน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติอันดับ 3 ของโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติสูงเลยนะฮะ
ค่ะ จริงๆเขาพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ
ใช่ครับแล้วที่สำคัญคือประเทศเล็กๆอย่างมาเลเซียนี่นะฮะเป็นเรียกว่าเป็นประเทศที่มีวิสัยทัศน์
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งเนี่ยแต่ว่าก็ผูกขาดโดยพรรคเดียวมาตลอดเลยนะฮะนานมากเลยงั้นการเมืองเขาเลยค่อนข้างมีเสถียรภาพถึงแม้ว่ายุคหลังๆมาเนี่ยคะแนนนำจะลดลงเยอะนะครับพรรคฝ่ายค้านนี่คะแนนโด่งขึ้นมาอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในความที่เขามีเสถียรภาพตรงนี้เนี่ยเขาก็ประกาศวิสัยทัศน์เลยนะว่าในปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2020 เนี่ยนะครับ
ค่ะอีก7 ปี
เขาจะ ก้าวไปสู่ประเทศพัฒนาแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเขาวิเคราะห์แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะครับ
ใช่เห็นสิ่งที่เขาทำแล้วเป็นไปได้จริงๆแล้วตอนนี้เขามีประชากรเท่าไหร่คะ
ครับ มาเลเซียนี่มีประชากร 28.3 ล้านนะฮะ
ค่ะ
นับถือศาสนาอิสลามอยู่ 60% ครับ
เป็นหลักเลยค่ะ
เป็นชาวพุทธประมาณ 20% แล้วก็
มันก็ไม่น้อยนะชาวพุทธค่ะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นชาวคริสต์อีก 12% ครับ
แล้วคุณภาพชีวิตโดยรวมของทรัพยากรมนุษย์เขาล่ะคะ
ประชากรของเขาอายุเฉลี่ย 74.2 ปีนะครับการศึกษาเฉลี่ยอยู่ที่
ค่ะ
9.5 ปีนะฮะซึ่งถือว่าสูงแล้วก็ดัชนีทรัพยากรมนุษย์เนี่ยอยู่ในอันดับที่61นะครับจาก 187 ประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะการที่เขามีประชากรหลายเชื้อชาติเขาขัดแย้งกันบ้างไหมคะคุณหมอ
ลึกๆแล้วเนี่ยฮะคนมาเลเซียเองเนี่ยก็ไม่ค่อยภาคภูมิใจเท่าไหร่โดยเฉพาะคนมาเลเชื้อสายจีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะเหมือนกับว่าจะถูกกีดกันนิดหน่อยจะขึ้นไปอยู่ในระดับสายภาคราชการไม่ค่อยได้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะได้แต่เป็นนักธุรกิจหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้น
อืม
ความเป็นชาติของเขาจะไม่เข้มแข็ง นะคือถ้าเขาแก้ตรงนี้ได้นี่ความเป็นชาติเขาจะดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในส่วนของระบอบการปกครองอะคะคุณหมอเขาเป็นยังไงคะ
ครับ มาเลเซียนี่นะฮะเป็นประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐนะครับมีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุขแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
โดยมีวาระคราวละ5 ปีนะฮะครับผม
ค่ะ ในเรื่องภูมิอากาศล่ะคะ
ภูมิอากาศของมาเลเซียก็คล้ายภาคใต้นะครับก็คืออยู่ในอิทธิพลของมรสุมฝนตกตลอดปีเลยครับอุณหภูมิเฉลี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
21-31 องศาแล้วก็อยู่ในเขตร้อนชื้นนะฮะ
ค่ะ
ฝนตกเยอะครับเหมือนภาคใต้
ค่ะสำหรับสัตว์และดอกไม้ประจำชาติล่ะคะ
สัตว์ของมาเลเนี่ยสัตว์ประจำชาติเขาคือเสือโคร่งมาลายูนะครับเพราะว่าเป็นเสือที่พบเฉพาะในเขต คาบสมุทรมาลายูเท่านั้นเอง นะครับโดยที่ยังเป็นตราแผ่นดินด้วยนะครับแล้วบางครั้งเราก็เรียกประเทศมาเลเซียว่าเสือเหลือง
ค่ะ โอ้ใช่ยิ่งทีมฟุตบอลเนี่ยเราเรียกทีมเสือเหลือง
ใช่ใช่ ครับเพราะ
มาจากตรงนี้เอง
ใช่ครับครับผม
ค่ะ
ส่วนดอกไม้ประจำชาติเขาคือดอกบุหงารายาหรือว่าดอกชบาแดงนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
สีโดดเด่นดีค่ะมาถึงสกุลเงินค่ะ
ครับ มาเลเซียใช้มาเลเซียนริงกิตนะครับสัญลักษณ์ RM นั่นเองฮะริงกิตมาเลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับหนึ่งริงกิตปัจจุบันอยู่ประมาณ10 บาท
ค่ะในสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในมาเลเซียล่ะคะ
ครับก็มาเลเซียเขาหลากหลายฮะเขาค่อนข้างที่จะเปิดค่อนข้างกว้างเนื่องจากว่าเขามีทั้งคนจีนมีทั้งคนมาเลเองนี่นะฮะเพราะฉะนั้นก็โดยรวมๆแล้วก็เหมือนกับทุกประเทศในเขตเรานี่แหละครับเรื่องของการชี้นิ้วเรื่องของอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อจะชี้อย่างเงี้ยไม่สุภาพ
อืม
จะต้องทำเหมือนฟิลิปปินส์หรือเปล่าคะ
ครับ
ที่จะต้องกวักมืออย่างนี้
ใช่
ค่ะอืม
แล้วก็ถ้ามาเลเซียเขามาทักด้วยการยื่นมือทั้งสองมาแตะแล้วก็มาแตะหน้าอกเราก็ควรจะทำแบบเดียวกันตอบ
อ๋อค่ะทำอย่างนี้
ไม่งั้นถือว่าเป็นความสุภาพนะครับครับ
ค่ะ นะคะก็แปลว่าเป็นการทักทายมาจากใจ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจากใจต่อไปด้วย
ใช่ครับ
ส่วนในแง่ของเศรษฐกิจมาเลเซียล่ะคะเป็นยังไงคะคุณหมอ
คือมาเลเซียนี่มีสองด้านเลยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็คือด้านการส่งออกดีบุกนะฮะยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นในส่วนสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจมาเลเซียเนี่ยนะครับแทบจะไม่ต้องพึ่งพาใครเพราะตัวเองก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่ดีอยู่แล้วนะครับมีความพร้อมหลายๆด้านเลยนะครับเพราะเขาถึงตั้งเป้าว่าเขาจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วให้ได้ไงฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยความที่มาเลเซียเองพูดภาษาอังกฤษได้ดีนะฮะ
ค่ะ
ทำให้เขามีโอกาสมากกว่าประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศไทยครับ
ค่ะ
เนื่องจากต้องบอกว่าไทยกับมาเลนี่พยายามแข่งกันมาตลอดนะฮะมาเทจำได้ใช่ไหมครับเขาจะทำให้เกาะของเขาเนี่ยกลายเป็น
ใช่
ไข่มุกใหม่แห่งอันดามันจำได้ใช่ไหม
จำได้
ครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะภูเก็ตก็ยังเป็นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ไทยเราเนี่ยจริงๆมีความได้เปรียบเยอะแต่ว่าก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นนะแต่มาเลนี่จะเห็นว่าเป็นชาติที่เขากระตือรือร้นมากๆเลย
ใช่
กระตือรือร้นสูงจริง
อาจจะแตกต่างตรงทรัพยากรบุคคลหรือเปล่าคะ
ๆครับก็ใช่ครับเขาถูกฝึกมาดีมากนะฮะทีนี้อีกด้านหนึ่งของเขาก็เลยกลายเป็นเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งถือว่าเขาโดดเด่นกว่าใครๆในภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามโดยเฉพาะไทยก็สู้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างเรื่องของ precision engineering เนี่ย
ค่ะ
ก็คือการทำภาคของเครื่องจักรหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถผลิตอุปกรณ์ที่มีความแม่นยำสูงนะครับอย่างเช่นสิ่งที่ใช้กับจรวดใช้กับเครื่องบินหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มาเลเซียมีบริษัทแบบนี้เยอะนะฮะเพื่อที่จะสร้างอุปกรณ์เหล่านั้นมาประกอบเป็นเครื่องจักรเครื่องมือหรือว่าเป็นชิ้นส่วนรถยนต์ที่บางชิ้นมันไม่สำคัญนะแต่มีบางชิ้นที่มันวิ่งตลอดอะที่มันสำคัญมากๆผิดไปแค่หน่อยนึงไม่ได้พวกนั้น
ค่ะ ค่ะ
Precision Engineering เทคโนโลยีพวกนี้อยู่ในมาเลหมดนะครับแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นระดับสูงก็อยู่ในมาเลก็คือมาเลเขาได้เปรียบด้านภาษานะความจริงมันข้อเดียวเองพอภาษาดีปุ๊บเนี่ยฮะไปเจรจากับต่างชาติให้มาลงทุนหรือซื้อเทคโนโลยีมาเรื่องเงินมันก็มีพอกันนะฮะมาเลไทยก็มีเงินพอกันแต่ว่าเรื่องคนนะครับเวลาต่างชาติมาเนี่ยมันถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ทันทีมันไม่ต้องมารอไม่ต้องมานั่งโอ้คนแรงงานก็พูดภาษาไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันก็ติดขัดเยอะอะไรเงี้ยไม่เหมือน
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่า การฝึกนิสัยของคนก็แตกต่างกันนะคะคุณหมอเพราะว่า
ใช่ครับ
ประเทศที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นเนี่ยเขาจะต้องใช้ความพยายามกว่าประเทศไทยเราสบายมาตลอดคนเราเลยไม่ต้องใช้ความขวนขวายในเรื่องอะไรมากนัก
อืม ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าเราอยากพัฒนาเราก็ต้องฝึกคนของเราด้วยนะคะเพราะว่าทรัพยากรทุกอย่างประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครหรือว่าที่ตั้งของประเทศก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะคะและทั้งหมดนี้เป็นส่วนของทันโลกทันธรรมในวันนี้ที่เราได้มารู้จักเพื่อนบ้าน3ประเทศก็คือเวียดนามฟิลิปปินส์และมาเลเซียส่วนครั้งหน้านะคะเราจะมาทำความรู้จักกับประเทศอินโดนีเซียและบรูไนรวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ด้วยค่ะวันนี้รายการทันโลกทันธรรมหมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะแต่ยังสามารถจะติดต่อรายการได้อยู่นะคะทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะและสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์
อืม
dmc.tv รวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้จาก Facebook ฐานะวุฒโธสตอรี่ค่ะท้ายนี้ต้องขอขอบคุณชมรมแทงตลอดในธรรมที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอดวันนี้นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิตดิฉันชุลีพรช่วงรังสีพร้อมทีมงานทันโลกทันธรรมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ